ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ Rabbit Let's Go!
ทุกคนคงแปลกใจกันใช่ไหมครับ ที่วันนี้เห็นน้องแทมใส่ชุดกิโมโนมาทักทาย ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ตอนนี้พวกเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกัน พวกเราอยู่ที่ Harajuku Thailand กันครับ วันนี้เราจะให้น้องแทมใส่ชุดกิโมโนเดินถ่ายรูป มาดูกันสิว่าวันนี้น้องแทมจะน่ารักขนาดไหน ก่อนที่จะไปร้านเช่าชุด ก็ขอแวะเดินชมสถานที่สักหน่อย ตรงนี้ได้หลายท่าเลย แท่นหินวางเรียงในน้ำ ทักทายให้ผู้มาเยือนเดินข้าม แต่น้องแทมกลับกลัวไม่กล้าเดิน ในแทบทุกพื้นที่ของสถานที่แห่งนี้ ถูกจัดตกแต่งให้เต็มไปด้วยเสน่ห์วัฒนธรรมของดินแดนอาทิตย์อุทัย พร้อมคอยต้อนรับผู้มาเยือนทุกคน ให้ได้เข้ามาชื่นชมบรรยากาศ กลิ่นอายแบบญี่ปุ่นแท้ๆ
นี่ไงชุดที่พ่อซื้อให้แทมตอนเด็กๆตอนที่ไปญี่ปุ่นอ่ะ
เหมือนกับว่าเราได้มาที่ญี่ปุ่นจริงๆ แถมมีร้านค้าร้านอาหารมากมาย ให้เราได้เลือกช็อปเลือกชิมได้เต็มที่ แถมมีมุมสวยๆให้เราได้เดินถ่ายรูปแบบจัดเต็ม นี่นกกระเรียนหรือตัวอะไรเนี่ย นกปีกหักหรือไงน้องแทม มาถึงร้านฮาราจูกุเอาท์เลท ในร้านนี้มีสินค้าจากญี่ปุ่นขาย โดยเฉพาะขนมของญี่ปุ่นที่สุดแสนอร่อย และยังเป็นร้านที่ให้เช่าชุดกิโมโนอีกด้วย พี่พนักงานกำลังเลือกชุดให้น้องแทมอยู่ จะเอาชุดไหนดีนะน้องแทม ระหว่างรอน้องแทมแต่งตัว ก็มาเดินดูของในร้านกัน ป้ายให้เขียนคำปรารถนา แล้วนำมาแขวนตามแบบของญี่ปุ่น สินค้าจากญี่ปุ่นมีให้เลือกมากมาย ของเล่นของใช้จากการ์ตูนดัง ตุ๊กตานางกวักมาญี่ปุ่นต้องมี ขาดไม่ได้คือตุ๊กตาดารุมะ เครื่องประดับน่ารักน่ารักแบบญี่ปุ่นก็มีให้เลือก ขนมขบเคี้ยวสินค้านำเข้าทั้งนั้น น้องแทมออกมาต้องเหมาหมดแน่เลย ไม่ต้องไปซื้อไกลถึงญี่ปุ่นอีกแล้ว ช็อกโกแลตไมโลของมันต้องโดน ขนมเยอะแยะไปหมด เลือกไม่ถูก รอน้องแทมออกมาก่อนดีกว่า พระเอกของงานคิทแคทหลากรส แมวกวักผงกหัวบอกให้เอาเขาไปหน่อย น้องแทมแต่งตัวเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะ แตนแตนแตน เป็นยังไงน่ารักไหมครับ วันนี้ขอเรียกน้องว่าแทมูระจังแล้วกันนะครับ ดูท่าจะเขินน่าดู ดูทำท่าเข้าสิ น่ารักคิคุอาโนเนะเชียว หมุนตัวโชว์สักหน่อย ชุดก็สวย คนก็สวย เหมือนสาวญี่ปุ่นไหมครับ ค่าเช่าชุดก็อยู่ที่ราคาผู้ใหญ่ 350 บาท ส่วนเด็ก 250 บาท ของน้องแทมโตเกิน เลยเสียราคาผู้ใหญ่ เขามีอุปกรณ์แต่งตัวให้ครบทุกอย่างเลยนะ มีให้เลือกหลายแบบตามที่เราต้องการ ใส่แล้วได้บรรยากาศดีจริง เหมือนได้มาเที่ยวญี่ปุ่นเลย แวะขอพรที่ศาลเจ้าสักหน่อย ทำได้เหมือนจริงๆมาก มีดอกซากุระให้เราถ่ายรูปด้วย ถ้ามีหิมะตกสักหน่อยจะสวยมากเลย มีภาพวาดสตรีทอาร์ตแทบทุกมุม เลือกถ่ายรูปได้เพลินไปเลย แต่ละมุมวาดได้สวยจริงๆ การ์ตูนดังก็มี รู้จักกันไหม น้องแทมเก็บภาพทุกมุม จะได้คุ้มกับค่าเช่าชุด เดินถ่ายรูปจนเหนื่อย ขอแวะหาของกินสักหน่อย จะซื้ออะไรกินดีนะ มีร้านอาหารมากมายให้ได้เลือกชิม ทั้งอาหารไทยและญี่ปุ่น ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสตรีทฟู้ดนะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ด เห็นบอกเป็นสไตล์ฮอกไกโดด้วยนะ จะเลือกกินร้านไหนดี น่ากินทุกร้านเลย แต่ละร้านก็จัดตกแต่งได้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย เจอมุมสวยๆ ก็แวะถ่ายรูปอีก เหมือนกำลังอยู่ในยุคเอโดะไหมครับ เดินหาของกินไปพลาง เจอมุมสวยๆ ก็แวะถ่ายรูปไปพลาง แม่การะเกด เอ้ย น้องแทมมุระจัง นึกว่ามาจากบุพเพสันนิวาส ย้อนเวลามาสมัยก่อนซะอีก ที่นี่มีร้านของกินให้เลือกอิ่มอร่อยมากมาย จะนั่งกินแบบจริงจัง หรือเป็นร้านขนม อาหารกินเล่น ชอบแบบไหนก็เดินเข้าร้านไปฝากท้องกันได้เลย วันนี้เราจะมาหาขนมกิน เพราะเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วติดใจ เป็นขนมที่มีเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย อยากรู้ไหมครับว่าเป็นอะไร ตามมาดูกันสิครับ ดูสิ บอกให้เดินดีๆ ดันทำตลกซะงั้น ร้านนี้ขายขนมเซมเบ้ ข้าวเกรียบสไตล์ญี่ปุ่น ใส่ปลาหมึกตัวโตให้เราเลยนะ โซนนี้มีร้านขนมให้เลือกกินเพียบ ใครที่เคยไปซื้อกินที่ญี่ปุ่น ที่นี่เขาก็มีขาย ร้านนี้เลยที่หมายปอง ขนมที่สอดไส้ชูครีมแสนอร่อย แต่ขอเดินดูร้านอื่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมา เผื่อมีขนมร้านอื่นถูกใจอีก รอก่อนนะครับ ร้านข้าวแกงกะหรี่ เข้าไปกินดีไหมนะ มีให้เลือกหลายแบบด้วย อย่าว่ากันนะว่าเรื่องเยอะ ก็มันมีหลายร้านนี่นา เจอร้านขนม น้องแทมขอหยุดแวะดูสักหน่อย มีให้เลือกเยอะพอกับตรงเอาท์เล็ตเลย เดินเมื่อยหรือยังน้องแทม อย่าเพิ่งเมื่อยนะ อุตส่าห์ได้ใส่ชุดสวย เดินจนครบแล้วก็กลับมาซื้อ ขนมที่มีไส้ชูครีมข้างใน เคยไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วติดใจ เจอแล้วเลยต้องรีบกลับมาซื้อกินอีกสักที และก็ซื้อขนมรูปปลาด้วย แม่จ้อยเขาขอลองกินดู มีไส้ให้เลือกหลายอย่าง แต่ผมชอบไส้ชาเขียว อร่อยดี พร้อมแล้วก็ได้เวลาหม่ำ ขนมปังกรอบมาก ไส้ข้างในก็อร่อย ต่อด้วยขนมปลาชิ้นใหญ่ แป้งกรอบมาก ไส้ข้างในก็อร่อย เข้ากันพอดี ส่วนอันนี้ของผมคล้ายๆเอแคร์นะ สอดไส้ด้วยชูครีมรสช็อกโกแลต หวานอร่อยไม่แพ้กัน พอกินขนมเสร็จ ก็มาเจอร้านไอศกรีม อดใจไม่ไหว ขอแวะกินสักหน่อย ของน้องแทมสตรอเบอรี่ ส่วนของผมวานิลาใส่โคนชาเขียว ใครที่อยากมาสนุกแบบพวกเรา ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับ อยู่ในกรุงเทพนี่เอง ติดริมถนนสุวินทวงศ์เลย นอกจากเราจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้อย่างสมใจแล้ว สถานที่ก็กว้างขวางเดินเล่นได้สบาย แถมยังมีที่จอดรถเพียบไว้คอยบริการ ไม่ต้องเสียเวลาวนหาที่จอดรถเลย ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้คอยรับข่าวสาร แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วคอยติดตามนะครับ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก สำหรับวันนี้ขอพาน้องแทมไปถ่ายรูปกับชุดกิโมโนต่อสักหน่อย จะได้คุ้มค่าชุด แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย